เดี๋ยวผมพาลุงหมูพาเดินดีกว่าผมเห็นลุงหมูปั่นจักรยานอยู่เดี๋ยวพาดูสวนทุเรียนมา ไหนๆก็มาไลฟ์มีเวลาไลฟ์แล้วนะ กลับไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอารถขับรถกลับไง <laughs> แต่ต้องบอกนะครับว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์ผมเหลือไม่เยอะนะ เหลือไม่เยอะนะครับ นี่ให้ชมชมการทำงานนิดนึงนี่สวยๆ เรียงอย่างนี้นี่เห็นไหมครับทุกท่าน อ่าดูไบดูไบดูไบยังไงครับ สวยงามนะสะอาดสะอ้านนะผมพูดได้เลยเนี่ยสะอาดสะอ้านเนี่ยแหละเลี้ยงกันแบบ แล้วเป็นไม้ที่สังเกตไหมคุณดูชัดเจนว่ามันมันใบหนามากใบมันหนามากเห็นไหม ใบมันหนามากนี่ คุณหมูอย่าเพิ่งมาครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูแปลงมังคุดนิดนึง สักห้านาที อ่าเดี๋ยวลุงหมูปั่นจักรยานไปเปลี่ยนน้ำมาเดี๋ยวดูโชว์โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย มาเลยครับมาเลยครับ
ไหนเจ้าของต้นปลูกอะ
อ่าต้นปลูกเลยโชว์ของต้นปลูกนิดนึง แปลงนี้นะครับเป็นแปลงต้นครู่ จริงๆเราจะมีอีกหลายแปลงเลยล่ะอันนี้โชว์ก่อนโชว์ก่อน ไหนไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วนะโชว์สวนทุเรียนหน่อยนึงนะครับ นี่ต้นใหญ่ใครสนใจก็มาได้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณกี่เดือนแล้วนะเก้าเดือนแล้วนะ เดือนที่สิบแล้วนะ นี่นะ นี่นี่สิบเดือนละสิบเดือนละต้นนี้ครับแปลงต้นคู่ นี่เห็นไหมเต็มเต็มเยอะๆเข้าทางไหนดีเข้าทางไหนดีทางนี้เนี่ย
อืมได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ทางไหนดีครับอ่าตรงนั้นมันมีต้นต้นไม้วางอยู่ นี่ สมบูรณ์แล้ว นี่เริ่มหมุนตัวแล้วนะครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงกิ่งข้าง
ข้าง
กิ่งข้างนะครับอ่า เป็นไงบ้างครับ ผมว่ามันสมบูรณ์แล้วนะนี่อันนู้นก็หมุนแล้วนะเห็นไหมฮะอันนั้นหมุนแล้วนะ นี่ แต่งพุ่มแล้วนะถ้าแปลงอีกแปลงหนึ่งจะใหญ่กว่านี้เพราะว่า สมบูรณ์ไงสมบูรณ์
อันนั้นมันดินเดิมมันนี่มันดินทุ่นดินก้นสระ
อ่า อันนี้นะครับที่เพื่อนเห็นนะอันนี้มันดินทุ่นนะครับ
ต้น
ดินก้นสระ ใครบอกว่าดินก้นสระปลูกไม่ได้ไม่เป็นไม่จริงนะครับแต่ต้องปลูกให้เป็นด้วยนะ แต่ดินนั้นนะครับมันเป็นดินทุ่นเอ้ยมันเป็นดินเดิมมันก็โตไวดินก้นสระปลูกได้นะครับสังเกตไหมดินก้นสระปลูกได้ อ่าเนี่ยอันนี้หมุนละเนี่ยคุณดูดิคุณดูต้นนี้หมุนละ กิ่งข้างนะครับอันนี้คือกิ่งข้างทั้งหมดนะนี่เข้ากระโดงแล้วเนี่ย นี่เข้ากระโดงแล้วดู สวยงามจริง โอ้นั่นก็พุ่มสวยเลยนะ ก็ ยังไม่มีซ่อมเลยนะยังไม่มีซ่อมสักต้นเลยนะก็มีซ่อมบางต้นเท่านั้นเองแต่หมอนในโซนหมอนยังไม่มีซ่อมเลยนะครับ
ขั้นต่ำก็หกเมตรขั้นต่ำครับ
อ่ามีมีเพื่อนสมาชิกมาโทรมาคุยแล้ว
ถ้าไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินสิบเมตรครับ
นี่นะครับ
ครับ
นี่นะสวยงามสวยงามจริงๆนะ
ครับครับ ห่างกันครับ
นี่การปลูกต้นคู่
ครับ
มีคนหลายคนถามว่าทำไมต้องปลูกต้นคู่นะผมก็พูด พูดหลายรอบมากเลยนะหลังๆเริ่มแบบพี่อ่านลิงก์เว็บไซต์เราเลยนี่ผมก็ส่งลิงก์ไปให้พี่ดูเลยเพราะเราเขียนเขียนละเอียดพอสมควรนะ นี่นะครับ นี่เป็นไม้เลี้ยงเลี้ยงแดดนี่คือไม้ของที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยทั้งหมดนะครับที่เอามาปลูกนะ
แล้วก็วางเป็นแถวครับเราไม้ปักขมกมันเป็นแถวแค่นั้นเองครับ
นี่นะ นี่คุณดูดิ
หกเมตรแล้วก็วางไปหกเมตร
ไม้เข้าสิบเดือนละ
แปดเมตรก็วางไปแปดเมตรครับต่อต้นครับ
นี่นะครับ
แค่นั้นเองครับ
นี่นะเป็นกิ่งข้างครับเดี๋ยวก็หมุนเขาสวยงามอย่างนี้แหละ
คือมองแนวไหนมันต้องตรงกันหมดครับมองแนวเฉียงแนวตรงแนวซะเฉียงอะไรก็ต้องมองแนวไหนก็ต้องตรงกันหมดครับนะครับครับ
นี่ นี่ อ่า ลุงหมูที่สายลุงหมูที่สาย ลุงหมูที่สาย ผมพาเดินอีกทีนี่เป็นไงครับนี่ไม้ต้นเย็นนะ นี่ทุเรียนหลับแล้วนะเดี๋ยวจะตกใจเฮ้ยทำไมสดชื่นจังทุเรียนนะครับ
ทุเรียนต้องเขาเขาต้องเรียนทุเรียนต้องแดดแดดครับแต่ต้นอื่นไม่โต
อ่าต้นแดดๆนะ ก็โตประมาณไหนตอนที่ลงนะครับต้องบอกว่าเป็นไม้รุ่นสามร้อย
ครับ
รุ่นราคาสามร้อยบาทนะครับก็สูงประมาณเนี้ยเนาะ
ครับ
สูงประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นพุ่มเรียวๆ
ถ้าต้อง ต้องมาที่สวนครับรู้รายละเอียดต้องมา
ทุกท่านเคยซื้อต้นไม้เนี่ย เมื่อกี้ทุกท่านดูไม้สองร้อยใช่ไหมประมาณนั่นน่ะเขื่องๆนั้นหน่อยนึงเขื่องๆนั้นหน่อยนึงแล้วเป็นเรียวๆแล้วตอนนี้มันตั้งพุ่มแล้ว เนี่ยเดี๋ยวมันจะหมิ่นหมุนเป็นกระโดงเห็นไหมเดี๋ยวมันจะเริ่มหมุนแล้วนี่ก็ทรงสวยละ
ครับก็
เลี้ยงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาแต่งพุ่มกันอีก
เราใส่คุณก็จะเอากี่ต้น
เนี่ยอันนี้ก็เริ่มเห็นไหม
แล้วเราก็ ส่งให้คุณบอกที่อยู่บอก
ตรงนี้เป็นแปลงสาธิตนะครับเป็นแปลงสาธิตถ้าคุณมาคุณก็สามารถดูได้เนี่ย
ตำบลบอกหมู่บ้านบอกจังหวัดแค่นั้นเองครับแล้วก็ชื่อคุณครับ
เห็นไหมสวยงาม ก็
พอโอนเงินเข้ามาแล้วก็ส่งของ
เห็นไหมก็เห็นไหมครับว่าใบเนี่ยมันก็จะสะอาดสะอ้านอย่างเงี้ย แตกใบยอดแตกดีตลอดนะครับก็
โอ้ได้ครับ
เนี่ยเห็นไหมใบเราก็ไม่ได้มีอาการไหม้อะไรนะครับสังเกตเนี่ยใบก็ไม่ได้มีการไหม้อะไรนะครับเนี่ย
ลุงเองครับหลายเจ้าครับเราก็ส่ง เขาจะเอารุ่น
อาจจะมีไหม้
เห็นกระตา
แดดบ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติของการเลี้ยงไม้เลี้ยงแดด
แค่ ลุ อ่านั่นแหละครับต้องมาที่สวนเนี่ยลุงจะแนะนำได้ครับ
แต่ยอดก็แตกแตกสวยตลอดนะครับนี่ให้ดูกี่ต้นกี่ต้นก็เหมือนเดิมนะครับ
มาที่
มีหลายคนถามว่าใช้อะไรนะเราก็ไปใช้สูตรเดียวกับที่เราบอกลูกค้าแหละ มุกเป็นลูกค้าเราก็ถึงได้สูตรนะผมพูดเลย ผมก็ต้องคุยหน้าสวนนะเห็นไหมสวยงามเนี่ย พวกนี้นะครับไม่ได้ลองก้นหลุมเลยแม้แต่ต้นเดียว
โอ้
ไม่ได้ลอง
มาลำบาก
ต้นหลุมแม้แต่ต้นเดียวปลูกไปเฉยๆ
ครับ
เรา
กรุงเทพมาลงในอา
อธิบายเพื่อสมาชิกปลูกยังไง
ต่อรถ
เราก็ทำแบบนั้นนะครับ
มาอำเภอแก่งอีกครับ
เนี่ยปลูกไปเฉยๆเสมอด้านดินเดิมไม่ต้องลองก้นหลุมแล้วก็รดน้ำ
ค้างคืนมาวันเดียว
สม่ำเสมอพ่นยาตามกำหนดใส่ปุ๋ยตามกำหนด เดี๋ยวมันโตเองเดี๋ยวมันโตเองแค่นั้นเอง ฮ่านี่หมูติดสายยังไม่ถนัดคุณเห็นไหม
ใช่ครับ คุณที่ไหนกรุงเทพใช่ไหมกรุงเทพไม่ใช่ของโอ้ครับเข้ามาเข้ามากันเหนือจดใต้
เนี่ยผมดูกี่ต้นเนี่ยทุกท่านนี่กี่ต้นเนี่ยมันก็สวยหมดเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย
เจ็ดพัน
เนี่ยอันนี้ก็หมุนแล้วเริ่มก็เริ่มหมุนแล้ว อันนี้ต้นกล้วยเนี่ยมันมันมันไม่ได้ปลูกมันโตตั้งแต่แรกนะครับคือเราทำที่เนี่ยแล้วมันมีตอเดิมอยู่แล้วมันก็ขึ้นมาก็เลี้ยงไป เดี๋ยววันที่วันที่มันสักประมาณต้นนี้สองปีเนี่ยเดี๋ยวต้นนี้เราก็ต้องขุดทิ้ง
ดูตัวเองด้วยตัวเองครับลุงถึงจะแนะนำได้ว่าเขาเราปลูกมาตลอดเรามีแปลง
เราขุดทิ้งนะครับ เนี่ย มันโตขึ้นมาเองอันนี้มันขึ้นมาเองหน่อมันขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ปลูก
สาธิต มาดูไม้เองได้
ทุกท่านเห็นนะว่ากล้วยเนี่ยเราไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นมาเองนะครับ
อ่าเราเราจะแนะนำ
อ่าอันนี้ก็สวยนะนี่กิ่งแผ่เลย กิ่งข้าง นี่นะครับ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ
ทรงแบบนี้ออกลูกง่าย ถ้าคุณเห็นชาวสวนในถ้าคุณดูติดตามพันธุ์ทุเรียนถ้าเป็นสไตล์จันทร์นะครับ สวนใหญ่ๆหรือคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนในจันทร์นะครับที่เป็นที่คนดังๆอ่ะคุณสังเกตเดี๋ยวเขาปลูกกิ่งข้าง เพราะมันออกลูกง่ายนะครับ นี่อันนี้ก็หมุนละนี่ก็หมุนแล้วเห็นไหมสวยนี่เป็นเริ่มอันนี้เป็นอันนี้เป็นกระโดงนะครับต้นนี้เป็นกระโดง
เอาจากพืช
เห็นไหม สวยงาม สวยงามนะครับ สวยงามจริงผมพูดจริง เขื่อนๆกันหมดเลยเนี่ยหมอนทองเนี่ยโตเต็มที่เลยถ้าไปดูแปลงอีกสักเนี่ย เนี่ยถ้าข้ามถ้าข้ามป่ายางนี้อีกสักแปลงเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามป่ายางนี้นะครับอันนั้นสวยจริง
หกครับก็ห่างหกเซนไปกันต้นถูกต้องครับ
เพราะว่าอันนั้นคือดินเดิมอันนั้นคือดินเดิม แต่อันนี้คือดินทุ่นอันนี้คือดินทุ่นเพราะเราขุดสระตรงนู้นตรงนี้ผมเนี่ยขุดสระอยู่แล้วก็มาถมให้มันต้องบอกดินตรงนี้มันต่ำมากมันต่ำมากเราไปถมไปข้างบนเต็มให้มันเสมอขอบถนนไง
เป็นพืชล้มลุกคลุกคลานได้ครับไม้ทุเรียนไม่ได้ครับ
เราใช้ดินเยอะมากนะครับในการถมถนนแล้วมันแล้วก็เอามันมาปั้นโคกปั้นเนินเงี้ย ปั้นปั้นอย่างเงี้ยครับปั้นร่องยกร่องเงี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับทุเรียนไม่โตครับทุเรียนสู้ไม่ได้ครับทุเรียนจะแค่แก่นเลยครับ
นี่แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมเวลาปลูกทุเรียนนะครับมันก็มีแมลงมันก็มีแมลงไม่ใช่เราไม่เจอนะ
ทุเรียน คนต่างหากเลยครับมาปลูกทุเรียนคนก็ไม่ได้ครับ
แต่เราจะต้องพ่นป้องกันตามกำหนดนะครับอันนี้มันมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแล้วก็พ่นยาป้องกันอยู่แล้วนะครับ มันก็หายไป
อ๋อคนละแถวได้ครับแต่ว่าคนละแถวได้แล้วคุณจะไปปลูกทำไมอย่างนั้นนะครับ
สังเกตไหมว่ายอดเนี่ยมันแทงยอดสวยงามตลอดนะครับ เนี่ยปลูกสไตล์
ก็ปลูก
ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะ
ตอนไหนไหนจะปลูกแล้วทุเรียนทำไม
ปลูกแบบธรรมชาติเราไม่ได้
ปลูกทำไม
เฟ้นอะไรมันมากไม่ได้ใช้อะไรมันมากนะครับปลูกไปเรื่อยเนี่ย
ไม่มีราคา
ดูมาดเวลาปลูกทุเรียนเขาดูมาดกัน ปลูกทุเรียนก็ดูมาดกันเออนี่มาดมาดสวยละ เห็นไหมตรงนี้ก็สวยผมขอเดินทะลุไปนิดนึง
ทำไมลุงหมู
ระหว่างลุงหมู <laughs> ติดโทรศัพท์ผมสัมภาษณ์ไม่ได้
ลุงหมู
เห็นไหมนี่ก็สวย นี่ก็สวยเห็นไหม ทรงต้นทรงใบแบบนี้นะครับ มีสามข้อในการปลูกทุเรียนให้ทุกคน เข้าใจก็คือ หนึ่งน้ำต้องถึงถึงแบบ
ถ้ามา
ถึงแบบต้นต้นทุเรียนต้องการนะครับ
เพราะลุงรุ่น
สอง
เพราะลุงปลูกซอยเรื่อยนี่
พ่นยาตามกำหนด
ยี่สิบไร่แล้ว
พ่นยาตามกำหนดนะครับสูตรของใครของมันนะแต่นี่คือสูตรลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ สูตรยานะครับ สามก็คือใส่ปุ๋ยตามกำหนดนะครับไม่ว่าคุณใส่ปุ๋ยคอกคุณก็ต้องมีกำหนดของปุ๋ยคอก คุณใส่ปุ๋ยเคมีก็ต้องมีกำหนดของปุ๋ยเคมีนะ มันใส่ไม่เหมือนกันนะครับ ลุงหมูเป็นไงบ้างครับจากที่ผมไลฟ์
ครับอ่าเนี่ยครับดูฮะทุเรียนสิบเดือนครับเนี่ย
อ่าทุเรียนสิบเดือน
เนี่ยสิบเดือนครับรุ่นสามร้อยสองร้อยสามร้อยบาท
สองร้อยสามร้อย
อ่ารุ่นแคอกนะฮะ
ต้นแค่อกนะ
อันนี้เลยหัวถูกหัวยื่นมือแล้วครับ
อ่า
นี่ครับหัวยื่นมือแล้ว
ดูต้นนี้ดูต้นนี้สวยงามเห็นไหม
แบบนี้นะตั้งพุ่มแล้วฮะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม ทุเรียนสิบเดือน อัปเดตนิดนึงนี่คือทุเรียนสิบเดือน สวยงามจริงๆแหละ
มีกล้วยลุงไม่ได้ปลูกครับกล้วยมันติดที่ครับเลยเลี้ยงไว้กินเอาเอาไปกินเกลือสักเกลือแล้วก็ตัดทิ้ง
อ่า ใช่เดี๋ยวตัดทิ้งเดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องเอาออกแหละ
ออกครับ
นี่นี่เห็นไหมดู โตมาแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะใครอยากได้สูตรยาอะไรพวกนี้เห็นไหม ดูแทงยอดสวยงามเนี่ยโตอย่างเนี้ย
ใหญ่ครับมาเริ่มแล้ว
เนี่ย เนี่ยจะใหญ่แล้วเนี่ยดูดูยอดเขาดิ เนี่ยเห็นไหมสังเกตว่ายอดผมเนี่ย ของลุงหมูเนี่ย เห็นไหมของสวนเราเนี่ยครับ สมบูรณ์นะเห็นไหมสมบูรณ์นะ เนี่ยเดี๋ยวก็รอใบแก่ใบแก่รากก็เดินอีกเห็นไหมครับ สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ ก็คือเราเลี้ยงไงเราก็บอกงั้นนะ <laughs> เราบอกเลี้ยงไงเราก็อธิบายสอนอย่างเงี้ย ลุงหมูก็เลยกับป้าตุ้ยเลยทำแปลงสาธิตให้ดูว่าเอ้ยเทคนิคที่เราใช้เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย นี่ใช้ของจริงแล้วก็ไลฟ์ของจริงด้วย ของจริงด้วยนะครับใช้แบบไหนก็สูตรที่ยาพ่นก็เป็นแบบนี้นะครับก็ต้นก็ success นะ ต้น success นะยาของเราก็มีป้องกันแมลง ลาเพลี้ยไฟลายแดงมดปลวกอะไรอยู่ในตัวหมดเลยนะ
อยู่ในสูตรยาเรา
เออมันอยู่ในสูตรยาของลุงหมูเลยนะมันอยู่ในสูตรยาของลุงหมูเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงหมูคิดลุงหมูใช้ประสบการณ์คิดค้นนะครับแล้วก็อัตราส่วนในการผสมนะ แล้วก็ใช้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้จริง เห็นไหมสวยไหมล่ะนี่กิ่งข้างนะ นี่
คมหมดแล้ว
นี่กิ่งข้างกลมแล้วอ่ะกิ่งข้างกลมแล้วต้นนี้กลมแล้วนี่ก็เริ่มกลมแล้ว หมูอย่าเพิ่งไงครับหมูยืนตรงกลางนิดนึงจะจบไลฟ์ละเดี๋ยวแบตจะหมดซะก่อน หมูอธิบายนิดนึงครับว่ายังไงดีครับ
คือ
หันหน้าผมนิดนึงครับน้อง
ข้างอ่ะมันกิ่งข้างอ่ะมันปลูกใหม่ๆอ่ะมันแบนแต่พอได้ปีแล้วจะกลมสวยมากครับ
ครับผมนี่ให้ดูตัวอย่าง ให้ดูตัวอย่าง
พออย่างนี้พอ รุ่นเนี้ยพอปลูกเข้าเข้าปีที่สามก็ตกลูกหมดแล้วฮะ
โอ้ที่สามก็ตกโลนะ
นี่ยังไม่ถึงปีครับขนาดนี้แล้ว
นี่ยังไม่ถึงปียังจัดขนาดนี้เลยจัดจ้านจัดจ้าน สามข้อ น้ำ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
น้ำไม่ขาดปุ๋ยไม่เกินยาพ่นตามกำหนด
อ่า
รวยแน่นอน
แต่เทคนิคยังไงมาคุยกัน
อ่า
มาคุยกัน
ไหนก็มาต้องมาคุยกันอีกทีครับ
อ่าขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ผมจะวางแล้ว ผมจะวางแล้วนะครับ ลุงหมูพาทางนี้นิดนึงครับนี่ลุงหมูก็จะตัดเห็นไหมกล้วยเกยก็ตัดให้หมดอย่าให้มันมาบังนะครับอย่าให้มันมาบัง
เหยียบหนอทิ้งไปแล้วครับก็กล้วยมันติดที่อยู่ก็เอาแค่เครือนี้เครือเดียว
อ่า
อันนี้ขุดทิ้งเลยฮะ
อ่า ลุงหมูสรุปนิดนึงครับเดี๋ยวจะไลฟ์จะจบไลฟ์แล้วมายืนตรงนี้นิดนึงครับ อ่าโชว์ต้นหน่อย เราอยู่ที่ไหนครับลุงหมู
เราอยู่ที่ตำบล
พูดดังๆนิดนึงครับ
อ่าเราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวครับอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้านะครับ แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าครับมีอยู่สามเบอร์ครับโทรติดต่อกันมาได้ครับ
ครับผม คุณสนใจพันธุ์ทุเรียนคุณภาพสายพันธุ์แท้ตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับมีมีคนหลายคนถามว่ารับประกันไหมนะเราก็ประกันด้วยชื่อเสียงของเรานะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ เพราะฉะนั้น เราปลูก เทคนิคของเรามีนะครับ แบบนี้ เทคนิคของเรามี ส่วนเทคนิคการสูตรเนี่ยต้องเอามาอธิบายแหละผมพูดเลยนะ ทุกคน รู้แต่จะไม่ยอมทำตามผมพูดเลย เราก็ไม่ว่าแหละเพราะเราอธิบายไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้ลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วเจอครั้งหน้าสวัสดีครับ